คือที่จริงอัดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ มันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งรอเวลาเขาโฆษณา
เท่านั้นนะครับ
นะครับมาคุณผู้ชมครับเข้าสู่โดดที่ 5 แล้ว
คมไป
นะครับนี่คือโดดที่ 5 แล้วทุกคนครับแล้วก็อย่างที่บอกทุกคนครับรอบ final นะครับน่าจะกลับมาเป็น2โดดต่อคลิปนะ คุณผู้ชมก็น่าจะได้ดูแบบจุใจกันประมาณครึ่งชั่วโมงก็ภาวนาให้โปรแกรม render ทำให้ค้างแล้วกันนะ <laughs> เอามาคุณผู้ชมครับณปัจจุบันเนี่ยแสบนำอยู่ที่ 82 คะแนนครับผมแอทแทกออเราตามหลังมาติดๆครับ 75 ครับตอนแรกแอทแทกออเราเนี่ยขึ้นนำนะครับแต่เหมือนจะโดนปาดไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังมีโอกาสเกมที่แล้วเงียบเลยอ่ะเงียบแบบเงียบเลยจริงๆอ่ะคุณผู้ชม นะครับ
เป็นการลงทับกัน
เอา HLA ครับผมต้องถอยมาก่อนครับแล้วนี่ครับ3คนที่เสียเนี่ย
เมื่อกี้ไม่
คือ 3คนของ HLA แล้วแก drift กลับเอ้า
ต้องเป็นภาระให้เพื่อน
ล้อหลอกหรือเปล่า
อีก3 คน
แกขับล้อหลอกหรือเปล่าครับเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้นี้เห็นเงิน
เหมือนจะไปฝั่งนู้นสุดท้าย drift กลับมาฝั่งนี้ครับ
นั้นนี่ แน่นอนกว่าจะกลับมาครบกันได้ครับและตอนนี้ออน
โอ้แล้วมีประเด็นครับผมนะสำหรับ On Top ครับ
เจ้าอาร์มอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ
มีทางด้านของเจ้าอาร์มกับ On Top นะครับ
ล่างมาต่อซีโร่
เฮ้ยเสียงมันดังไปปะวะคุณผู้ชม
ทางฝั่งมาท่าไปยิงได้แล้วเนี่ยฟุกกี้
ถ้าเสียงดังไปขออภัยนะแต่น่าจะไม่หรอกนะครับแล้วไอซูกุนะครับผมนะน็อกดาวน์ทางด้านของฟุกกี้แล้วก็เก็บงานไปเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช้ความเป็นมุม third person นะ
แล้วก็มีการดึงกันขึ้นมาก่อนครับผมสำหรับโคล่าครับแล้วก็รีเจนครับผมดึงฟุกกี้กลับขึ้นมานะครับ
ต้นเลยนะ
เหลือ3คนที่หายไปก็ของ HLA นั่นแหละครับน่าจะยังไม่ได้ชุบครับแล้วท็อปฟีดน็อกดาวน์ชิปเปอร์ไปก่อนแล้วโดนปาดครับผมแล้วฝั่งนี้ครับดอมมี่ยังไงสุดท้ายโดนปาดจากมาริอัสหรือว่ามาริอุสครับผม3มิลลิมครับจากออนท็อปนะครับ
กันไปโอ้หนี
สวยสดงดงามครับที่จริงตอนนี้เราน่าจะได้เห็นแบบเขารางแล้วทุกคนครับว่าใครจะแบบเฮ้ยเข้ารอบต่อไปอะไรเงี้ยเพราะว่าคัดเอา
ดึงเพื่อนกลับ
12 นะครับ
กลายเป็นไฟที่แค่แซวกันเฉยๆแลกแต้มกันไปครับ
12 ทีมไปต่ออีก 6 ทีมตกรอบ อย่าง Crystal Legend วันนี้คะแนนน่าจะแทบจะไม่มีทุกคนครับเจ้าอาร์มอะไรเงี้ยซีโร่คัมแบ็กอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ3ทีมนี้ไม่แน่อาจจะได้ตกรอบได้กลับบ้านนะ
ปัจจุบันเนี่ยทุกทีม
เดี๋ยวต้องรอดูครับ
ใช่
แล้วก็จัดอันที่จริงวันนี้ก็ไม่ได้ฟอร์มดีทุกคนครับแต่วันแรกเนี่ยมีรออยู่แล้วประมาณ70 กว่า
แล้วไฟด้านล่าง
นะครับก็อาจจะช่วยตรงนี้หน่อยนะครับ
ล่างก็มีขวาล่างก็
อยู่ที่ว่าเขาจะฟอร์มดีหรือเปล่าครับสำหรับจัสคาเดมี่วันนี้ครับ
ระวังตอนนี้คือทีมที่เหลือ
เหลืออีกแค่2โดดโดดนี้แล้วก็โดดหน้านะครับ
ถ้าเกิดว่าพลาดเดียวก็ออกจากการแข่งขันเลยนะครับ
ครับผม
แล้วพวกเขาก็คือทีมที่ต้องการแต้มต้องการ
เยี่ย
ในการเข้ารอบด้วย อิสุกุครับเดินมามีรีดิวอยู่นี่คือทีมที่เหลืออยู่คนเดียวหนึ่งทีมแต่เหมือนจะไม่ได้เช็คหลัง
<laughs> เนียน นอนเนียนเนี่ยฝั่งนู้นฮะ
ไม่รู้อะไรเลยฮะ
โอ้โหแต่มันก็ไม่เห็นแล้วทุกคนมาเป็นหินเนี่ย
ผ่านไปแล้ว2
นะครับแล้วเกมเราอ่ะเวลานั่งเสียงมันไม่มีไง
เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมาก
นะครับ
มองข้างหน้ามองการไกล
แล้วพัซโซน็อกดาวน์ด้านของกระปอม69ครับผมฝั่งนู้นว้าวโดนอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม
ไม่สนใจเลย
เรามอง
คือพี่ตันพอพี่ตันรู้ว่ามันเป็นการรวมตัวอีกครั้งเนี่ย
อ่อนเร็ว
พี่ตันก็ถือว่าแอบคาดหวังอยู่เหมือนกันนะแต่ดูจากฟอร์มเนี่ยโอ้โหน่าจะ
นี้อาทิตย์
ไม่เข้ารอบครับ อันนี้พูดตรงๆนะ
เขาเองก็แอบเสียดาย
เพราะ day แรกฟอร์มก็ไม่ดีครับ day เนี้ยตอนเนี้ยคะแนน 42 อ่ะ
รอบนี้ดูซิว่าจะมีโอกาส
แล้วอย่าลืมว่าเขาเอา2วันรวมกันนะคะแนนทุกคน
สุ่มเสี่ยงนะสำหรับว้าว
นะครับ เสี่ยงมากครับที่จะไม่ได้ไปต่อฮะสำหรับวาวถ้าเกิดว่าไม่แชมป์นะ เสี่ยงจริงๆครับเราแคสเปอร์โดนเปิดไปครึ่งหลอดครับผม คิดว่าจะรอดไหมล่ะครับ ตรงนี้แสบเพียบเลยครับ
เมื่อกี้ดอกนึงเกือบ
ถ้าเกิดว่าคนดูคิดว่าจะรอดก็ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับ
เพื่อนไปก่อนแล้ว
แล้วโดดลงมาครับผมนะเอ้าแล้วแคสเปอร์น็อกดาวน์นิก85ครับผมสุดท้ายโดน trade แต่บอกเอา elim ก่อนครับ แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมฮะ
จริงนะแต้มจากว้าว
นี่คือไม่ยิงอีกคนเลยนะ คือแบบจะซ้ำจะซ้ำเอา elim เลยฮะสำหรับวาวฮะ
มาซ้อนไวนี่ครับ
สุดท้ายก็ซ้ำไม่สำเร็จโดนเหมือนเดิมนะครับ
ว่าโอ้โหคมจัดวันนี้เล่นดีมากๆเลยไม่รู้ไปกินอะไร
ขวาขึ้นมาฮะสำหรับจัสฟานิมี่ครับเรายิงนะของเจแปนไปก่อนนะซีเรียลคอมแบ็กครับผม วันนี้ก็เหมือน drop ๆปะ ใช่ไหม โอ้แล้วซีรัส knock down มาก่อนครับผมนะจาก RPG ฮะจัสคาเดมี่ครับ elim แรกมาแล้วครับผม
แต่ว่าหนึ่งทีตรงนี้จัส
ก็อย่าบอกนะแม่แท็กออราจะเงียบเหมือนโดดที่แล้วเนี่ย
แบ็กเองก็เกมที่ไปเสียคนหนึ่งมีการชุบกลับมาสักว่าด้านหน้าที่พร้อม
เมื่อกี้ก็ถือว่าเงียบนะทุกคนนะสำหรับทางด้านของแอทแทกออราวนะครับ เงียบแบบเงียบเลยอ่ะ
ดูแลยากมากๆเลย
มาโผล่นาทีที่ 8 นาทีที่ 9 อย่างเงี้ย
ด้วยนะครับ
มีการไฟปะทะครับออนท็อปชิปเปอร์ได้เบคอนมาแล้ว
เนี่ยฉันยังไม่เห็นแอทแทกออราวยิงหรือว่ามี kill feed เลยนะ
แล้วเคลียร์ได้ครับ
นะครับ
กรุงแก้เกมกันไป6 elim รวม
โอ้โหนี่7 elim สลับออนท็อปครับผม8 elim ไปแล้วครับ
จากออนท็อป
เขาเคลียร์เกือบหมดทีมเลยนะมีท็อปฟีดที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นแค่
ยิงอย่างเยอะครับออนท็อปฮะ
เหมือนจะยังไม่มีการ call เพื่อนกลับมาด้วยแล้วเขากำลังล่าจะเอาให้หมด
โอ้แล้วท็อปฟีดฝั่งนี้ครับโอ้โหไม่น่ารอดทุกคนครับลาวาฝั่งนู้น knock down ไปก่อนแล้วมาริอุสครับผมฝั่งนี้เก็บงานท็อปฟีดมา 9 elim ครับผมสลับออนท็อปครับแล้วจัสคาเดมี่มีประเด็นกับทางด้านของซีโร่คัมแบ็กครับผมยังเสียงด้านของลาวาไปก่อนครับแล้วสุริยัต trade ทางด้านของรูเดียสขึ้นทันทีบุญเจมน็อกโคล่าแต่โคล่าก็ยัง trade บุญเจมได้เหมือนกันครับผมนะแต่สุดท้ายครับเหมือนจะเป็นจัสคาเดมี่ที่ดีกว่าครับผมนะฝั่งนี้ครับ
คนดึงกลับมาได้2คนเป็น3
อีกหนึ่งคนน่าจะถอยไปแล้วนะ
ทีมอีกหนึ่งทีมที่
สำหรับซีโร่คัมแบ็กเป็นหน้าของเจแปนนะครับ
ต้องการแต้ม
เมโลดี้ครับผมนะดึงเพื่อนกลับขึ้นมาก่อนครับแล้วลองกองฝั่งนู้นได้เมโลดี้เหมือนกันครับ
ที่สุดจากพื้นที่อันตราย
4 elim ฮะฝั่งนี้ครับจัส
elim แล้วครับจัสต้องการถึง50แต้มใน
ต้องยิงหน่อยแล้วนี่ฮะ
หรือเปล่า
5 นาทีทุกคนครับยังไม่มี elim เลยอ่ะ
เกิดขึ้นมากขนาด
เออ
แต่ยังไม่มีทีมไหนออกจากการ
คือวันนี้คะแนนอันดับเขาก็ดีแหละ ทุกคนนะสำหรับแอทแทกออราวนะ แต่ที่จริงเนี่ยเหมือนจะฟอร์มดีกว่าวันแรกนะครับ
ด้วย
แต่ก็จะมีเกมที่แบบจบเร็วฮะสำหรับแอทแทกออราวครับ
คริสตัลลีเจนยังเหลือนะหนึ่ง
อย่างเกมที่แล้วอ่ะก็ถือว่าจบเร็วเหมือนกันนะครับ
ด้วยและยังคงยื้อกันต่อไปกันในเฟสนี้
นะครับ6นาทีครับเหลือประมาณ 10 นาทีครับคุณผู้ชม
แล้วต้องเร่งหาคะแนนนะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นครับว่าวันนี้จะมี100แต้มกี่ทีม มีโอกาสที่ท่านมองเนี่ยมีโอกาสอยู่ 3 ทีม
12
อย่างโฟอาร์มอย่างออนท็อปเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จริงอ่ะออนท็อปเกมนี้นะครับตอนแรกเนี่ยมี 57 แล้วเกมนี้ยิงไปเยอะ
นี่ก็หนัก
เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากครับ ถ้าเกิดว่าเกมนี้ได้สักประมาณ 20 ใช่ไหมหรือ 20 กว่าๆอะไรเงี้ย
ล้อกันมาตรงนี้4
นะครับคิดว่ามีโอกาสสูงมากครับ
ของดิคามิด้วย ยิงกดดันและยิงแถมตรงนี้หลุดไป
ลดน็อกดาวน์มาก่อนครับผมสำหรับด้านของจัสคาเดมี่นะครับแล้วก็เก็บงานทิ้งมา5
ออฟโรดเก็บ คน
elim เหมือนกันครับฝั่งนี้แล้วเบคแมนฝั่งนู้นได้เจแปนแล้วก็เหมือนจะชุบเพื่อนกลับขึ้นมาก่อนนะเป็นกระปอม69ครับ
เรียบร้อยครับ กลาย คาเดมี่ได้สำเร็จนะเมื่อกี้นี้แสดง ต้องบอกว่าทำให้เราเห็นเหตุผลของการว่าทำไมเวลาเล่นแยกกันอย่างน้อยที่สุดต้องเล่น2คนนะเพราะต้องมีสถานการณ์แบบ
เอาเรื่อง โอ้ยแล้วจมูกไวครับผมนะฝั่งนี้ปูนก๊อตใบไปก่อนเลยครับ
นอกจากจะได้
แสบกับแอคแท็กออราวกำลังจะมีประเด็นครับผมคุณผู้ชม
การแก้ ไปด้วย การเล่นโดย การดูอะไร
แล้วเปิดประตู warp หรือเปล่า warp มา2คนเอาครับผมนะ fight นี้ครับคุณผู้ชมครับ
เอาเราครับให้ปูนก๊อต
แสบคืออันดับที่1 นะปัจจุบันเจอกับอันดับที่ 2ฮะ
วาง ไว้ได้ เล่นแบบกระจายพื้นที่ครับ
โอ้ยแล้วแสบ
แล้วน็อกดาวน์ได้ก่อนคือบอกเลยว่า fight เนี่ยใครชนะขึ้นที่ 1 ยาวๆครับ
บ้านนี้แสบจะ อยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น
ได้เปรียบแล้วนะครับตรงนี้แล้ว warp กลับมาตั้งหลักก่อนนะครับผมนะสำหรับทางด้านของเคโรโลครับน่าจะ warp มาช่วยเพื่อนครับแล้วนี้85น็อกด้านของลิมิตไปก่อนแล้วโดนสวนคืนครับแล้วน็อกได้อีก1ครับผมแอคแท็กของเราเหลือ2คนครับผมแต่น็อกดาวน์ได้ครับต้องซ้ำทิ้งมาก่อนนะฝั่งนี้ครับจำฮะ
โอ้กลายเป็นฝั่งแรกของเราชนะไฟเลยเมื่อกี้นี้เป็นการเล่นของแสบ
โอ้แต่ยังถือว่าทำได้ดีกว่าครับผมนะเก็บมา 3 elim เลยครับ
ได้ดีนะคือจังหวะแรกของเราช้าเสร็จปุ๊บ
โอ้แล้วแสบเหลือ2 คนครับ
กลับไปเพื่อจะชาร์จใส่ลิมิตทีม
เอาอะไรครับผมตรงนี้ครับพัซเซิลครับกับนิก85ไม่ใช่ครับเป็นโบ๊ท85ครับแล้วแกไปแอบชุบตอนไหนกลับมา4คนเลยฮะ
หรือเปล่ากับทีมแสบโดนไล่ต้อนอย่างต่อเนื่องและเคโรเปิดไปก่อนตรงนี้
โอ้แสบครับ
damage มีจุก
โอ้แล้วด้านหลังโดนยิงอ่ะนะของคริสตัลเลเจนด์ครับผมนะน็อกไปก่อนนะสำหรับพัซเซิลครับแล้วโบ๊ท85 4น็อกดาวน์ให้กับแอคแท็กออราวตรงนี้ครับผมยังไม่จบนะฮะเหลืออีก2คนแล้วจัมไป steal kill มาได้ครับ
ครับต้องชุบกลับมาได้
เหลือ 2คนครับที่เพิ่งชุบขึ้นมาใหม่ครับต้องไปเก็บของใหม่แล้วครับตรงนี้
ไปแล้วนั่นแหละ ฝั่งของแท็กออราวให้ลิม
โอ้แต่เหมือนเป็นแอคแท็กออราวที่แบบทำได้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
มาอีกแล้วครับวันนี้แกจะเล่นดีทุกเกมเลยเลยครับ โอ้
แหมได้วัดได้งัดเหมือนกันนะอันดับ1กับอันดับที่2 ครับ
ได้แต้มใช่ต้องบอกว่าเอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้ว
ได้อันดับหนึ่งของตารางรวมไปแล้วด้วยมั้งครับ
ครับ
ตอนนี้น่าจะแบบพยายาม
วันแรกครับขึ้นที่1 ไปนะสำหรับแอคแท็กออราวครับ
หาความมั่นใจเพิ่มเติมจากการไล่เก็บไปเรื่อยๆ
วันนี้เขาจะทวงอันดับที่ 1คืนหรือเปล่า
ต้องบอกว่าเวลาเล่นในงานแข่งขันต่อให้จะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบยังไงเนี่ยต้องเต็มที่ทุกเกมนะ
นะครับ
เต็มที่หมด
จริง
มันเป็นการเคารพ คู่ต่อสู้ด้วย
นะครับ
เล่นอย่างเต็มที่ในทุกๆเกมเลย
มันเป็นแบบเรื่องของกำลังใจด้วยแหละทุกคนนะ
ถ้าวันนี้เรา
ครับแล้วก็กองเชียร์นะครับอันที่จริงสำหรับพี่นะแท็กออราวต้อง
เล่นให้เต็ม
นี้โล่งๆเลยไม่มีใครกล้า
ที่1 2 วัน แล้วคือวันสุดท้ายก็ต้องแชมป์ด้วย
นี้ค่อนข้าง
อันนี้พูดจริงๆนะเพราะด้วยความที่ชื่อชั้นเนี่ยดีกว่าทีมอื่นเยอะมาก
โล่งเหมือนกัน น่าจะเป็นแบบนั้นดู
นะครับ
ฝั่งของไอวิด้า
เยอะกว่าแบบเยอะกว่าจริงๆครับ
มองอยู่นะ
เพราะฉะนั้นพี่ซันก็ถือว่าคาดหวังเหมือนกันว่าจะที่ 1ทุกวันที่แข่ง
เล่นมาตรงนี้ครับ sniper สาย A124
นะครับอาจจะดูไปเฮ้ยพี่เวอร์ไปหรือเปล่าครับแต่ด้วยชื่อชั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะ
ก่อนได้
ชื่อชั้นดีกว่าเยอะเลยครับ
สอยเบคอนจากคริสตัลรีเจนครับ8 elim รวมจาก
คือถ้าเกิดว่าเป็นอัตรา win rate อัตราต่อนะพี่ว่าสัก1 ต่อ 5นะครับ1 ต่อ5
ไปให้ไกลที่สุดเลยครับโรดี้เพื่อจะไปเล่นให้ได้แต่
1ต่อ10 ต้องมีอ่ะ
จะหนีไปไม่พ้น
นะครับเป็นเบอร์นั้นจริงๆอ่ะทุกคนครับ
วิธีกระสุน ของแอทแทกขอไปอภิด้าครับ
ตามทันหรือเปล่าครับคริสตัลรีเจนหายไป
9ทีผ่านครับ
ถอยมา1โอ้โหเหลือคนเดียวไหม
โอ้ยเอวิด้า8 elim ด้วยนะครับแล้วสมิธน็อกดาวน์แล้วก็เก็บงานครับเมโลดี้
ยังไม่หมดครับ
เนี่ยมันเสียน็อกเสียตายเนี่ยคุณผู้ชมไป2รอบเลยนะ 2 หรือ 3 แล้วก็ไม่รู้ด้วยฮะ
กันนะทำไปเล่นไปเอาไปได้ครับ
แต่เพื่อนก็ขยันชุบครับคุณผู้ชมครับ
เห็นนิ่งๆมา แล้วบวกกับว่าตัวเขาเองยังอยู่ในพื้นที่ขอบวงที่สามารถจะล่าแต้มเพิ่มได้อีกเรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับผม
มีโดดลงมาในพาซ่าเหมือนจะเจอกับเซโร่
และยิงได้หรือเปล่า
โอ้แล้วน็อกดาวน์ไปก่อนครับซีโร่ comeback ครับผมนะฝั่งนี้ครับแล้วถอยออกไปก่อนเลยครับเพราะอยู่คนเดียวฮะซีโร่
comeback ได้ด้วย
comeback เหมือนจะเพิ่งโดดหรือเปล่าแล้วลูเดียสครับผมนะเสียน็อกดาวน์แล้วก็เรียบร้อยครับ
ได้มาก่อน
elim ที่ 2ครับให้กับราซ่าอีสปอร์ตครับ
แล้วดูจะเป็นสถานการณ์อย่างนี้บ่อยมาก
สวยงามสวยงามฮะ
คือมีหนึ่งคนหลุดออกมาโดนเก็บ
นะครับ10 นาทีผ่านครับทุกคนครับแล้ววงโอ้โหวง
คนลงมาเดิน วนกันไปเรื่อยๆแบบ
น่าจะเป็น Attack All Around นะแต่ก็ถือว่าไม่ได้สวยอะไรมากมายทุกคน
มันเป็นสถานการณ์ไม่ดีนะ คือถ้าเกิดว่าโดนเก็บเรื่อยๆเนี่ยโอเคแหละอาจจะลงได้แต่มันทำให้ฝั่งตรงข้าม
นะครับไอ้ฝั่งไอ้มิลิเทียฝั่งนู้นน่าจะเล่นง่ายกว่าด้วยซ้ำครับ
คือเราแข่งกัน 2ทีม 11ทีม
ถึงจะเป็นเนินนะครับแต่ก็นั่นแหละ
เขาได้แต้มฟรี แล้วยังต้องแข่ง
position ดีๆมันไม่ค่อยมีครับแถบๆนั้นนะ
เข้ารอบอีกนะครับ
แต่เหมือนจะมีเนินให้เล่นอยู่ครับเดี๋ยวต้องรอดูว่า Attack All Around จะเล่นเนินไหนนะครับ
น้อยลงไปเรื่อยๆแล้ว
มันจะมีเนินที่มัน slope ลงทุกคนครับแล้วแบบมันหลบได้ทุกทางอยู่
ไปยังไงต่อกันดีนะครับสองอาร์มที่เจอหน้ากันได้แค่ทักทาย
แต่ถ้าเกิดมันโดนชาร์จนี่ก็แหม
comeback เอาอีกแล้วซีโร่นี่
มีโอกาสโดนเหมือนกันครับ
ยังไม่มีจุดลงตายตัวเลยนะครับตั้งแต่ต้นเกม
ครับผม
ตอนนี้อยู่แถวมิลิเทียสำหรับเจ้าอาร์มนะครับ
เพิ่งจบไปทีมเดียวนะครับตอนนี้นะครับ10 นาทีกำลังจะ 11แล้วทุกคน
ไม่ แต่ข้างๆ เยอะนะครับ ฝั่งของจัสตัดมา
โอ้โหแล้วแสบแกแบบยืนแยกกันจัดๆเลยครับไม่แน่ใจว่าชุบกันครบหรือยังนะสำหรับแสบครับ
ไป
เข้าวง3แล้วยังเหลือ11ทีมอยู่เลยอ่ะ
ใช่ครับเยอะมากนะ
โอ้
ว้าวครับขับรถไปเอาแล้วโดดรถอย่างนี้เอาครับผมแล้วรถพังหรือเปล่า
มา ตั้งไอวอล
มีประเด็นแน่นอนครับอย่างนี้ Attack All Around แล้วด้านหลังเนี่ยมีทางด้านของ HLA นะต้องระวังครับผมนะสำหรับ Attack All Around ครับ แล้วเปิดแคสเปอร์ไป damage รัวๆแคสเปอร์แต่มีเต็นท์ให้หลบฮะสำหรับด้านของว้าวว้าวครับแล้ว Attack All Around บอกอะไรหลบอะไรครับผมแล้วเปิดประตูวาร์ปมันเลยครับผมฝั่งนี้จำยัดไปก่อนโทก้อนยัดไปก่อนครับโทก้อนยัดไปอีกครับผมโทก้อนยัดไปต่อครับโอ้โห ตายเลยครับพวกคุณจำสวนคืนตรงนี้แล้วเรียบร้อยน็อกดาวน์มันหนึ่งครับผมเหลือ2คนข้างในครับยังไงชาร์จบัสเตอร์ตรงนี้แคสเปอร์สวนจำได้เหมือนกันครับแล้วน็อกดาวน์โดยทางด้านของปูนก็จากชาร์จบัสเตอร์ครับแล้วมีลูดคืนจากเบคแมนครับผมนะปูนก็ trade กอน79ให้คนสุดท้ายของว้าวว้าวแล้วจาร์สคาเดมี่มาครับ
เหมือนจะมาปิดมุมตรงนี้สวยด้วยครับ
โอ้โหยังไม่ทันได้ตั้งตัวยังไม่ทันได้ตั้ง fight Attack All Around เหลือ2คนนะตอนนี้ครับ
เหลือคนน็อกอยู่ด้วยข้างในหนึ่ง
แล้วจะพยายามชุบจากด้านนอกนะฮะ
หรือเปล่าส่วนว้าวๆเนี่ยโดนปิดจบไปก่อนแล้ว
ชุบทันหรือเปล่าแล้วเข้ามาข้างในฝั่งนี้จัดพยายามมาเคลียร์ครับผม4คนครับแต่มาชาร์จ3นะฮะดูนะครับผมตรงนี้ครับต้องถอยไปก่อนแล้วเสียเคโลโลให้กับจัสคาเดมี่ครับ
เหลือใครครับด้านนอกก็มี
โอ้โหเกือบหมดเลยครับ Attack All Around ครับแล้วจ้ำกับปูนก็2คนสุดท้ายหรือเปล่า
กับจัมครับ
ไม่แน่ใจว่ามีการชุบกันขึ้นมาหรือยังนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชุบเนี่ยนี่คือ2คนสุดท้ายของ Attack All Around แล้วทุกคนแล้วมีแนวโน้มว่ากำลังจะจบฮะ2คนนี้ยังไงปูนเล่นอยู่ครับแล้วจำเสียน็อกดาวน์สุดท้ายเหมือนจะจบอันดับที่9ไปเลยครับ
โอ้จบอันดับ9ไป
กำลังสวยทุกอย่างกำลังดีสุดท้ายโดนอีกแล้วครับ
แรงในการเคลื่อนที่เข้าวงเพื้นที่ตรงนั้นเต็มๆกับการเคลียร์2ทีมไปได้
โอ้โหเป็นจัสคาเดมี่ครับที่ไหลไปเก็บงานเรื่องของแรกของเราจบเลยครับ
มาด้าน ว่า เพราะว่าซ้ายขวา
คือดีทุกอย่างกำลังจะปิดว้าวๆแล้วทุกคน
พาซ่ามีเปิดประตู
โอ้โหถือว่า timing นะครับค่อนข้างดีฮะสำหรับทางด้านของจัสคาเด
จะชาร์จครับ
มีวาไปไหนว่าไปยิงใส่สมิธ
มี่ครับโดนนี้ เข้ามาในจังหวะที่แบบยังไม่ทันได้ชุบเพื่อนยังไม่ทันได้ตั้ง fight ครับ
จะเล่น เขาขับรถปั๊บเคลียร์
เฮ้ยขับรถ
โอ้แล้วจบเลยครับ
มีตกใจนิดหน่อยแล้วฮันเตอร์จุกหลบไปด้านหน้าสู้กันแล้วครับซัดมาหนึ่งทียกแรกไหวหรือเปล่ารอกองจุกกลับไปวนหนึ่งทีพาซ่าอ้อมหลัง3คนเอโนวาลุกขึ้นมาเองได้อยู่เดี๋ยวจะไหลแล้วรอกองแล้วดาวไปก่อนตอนนี้
เราหนัวจัดครับผมนะตรงนี้ครับ
ไหลมาหนึ่งทีตรงนี้มีคนยิงโค้งสลับทางด้านของชนะเก็บไปได้พยายามยื้อเวลาให้พาซ่าเล่นช้าลงครับจะเบรกได้หรือเปล่าแล้วชนะเปิดน็อกดาวน์เพิ่มเติมมี
โอ้ยเหลือคนเดียวครับเป็นฮันเตอร์นะครับ
ไปเหลือฮันเตอร์คนเดียวไฟ1 ต่อ
โอ้อย่างนี้ไม่รอดครับทุกคนนะสำหรับเอวิด้าครับ
ตรงนี้ยัง
น่าจะเป็น elim ที่8ของปราซ่าแหละครับตรงนี้ครับแล้วขับรถเอ้ยมีคนขโมยรถมีคนขโมยรถคุณ
ที่เหมือนจะดี
โอ้แต่ภาพตัดกลับมาก่อนนะฮะเป็นหน้าของโฟอาร์มครับผมนะ
โออาร์มจะ
วันนี้โฟอาร์มก็ดูเงียบๆนะ
ซ้ำก่อน
โอ้13 elim ครับจากทางด้านของจัสคาเดมี่ครับคุณผู้ชมแล้วมีปาไปก่อนแล้วน็อกดาวน์จากบุญเจมส์ครับผมนะ elim ที่14ครับปาซ่าตรงนี้ไม่น่ารอดนิวเยียร์ยังไงพยายามเจาะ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 แล้ว15 elim เรียบร้อยครับผมแล้วซิริอัสไปเก็บงานฝั่งนู้นเราได้เยอะเลยได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับเป็น16 elim สุดท้ายปิดปราซ่าจบอันดับที่6ไปเลยครับ17 elim จากจัสอะคาเดมี่แหละครับ
ฝั่งของพาซ่าไม่รู้ตัวเลยโดน
โอ้เอาเรื่องครับคุณผู้ชม
ปั๊บแล้วโดนปิดจ็อบจบอย่างรวดเร็วด้วยระเบิดแฟลช
นะครับ
มาต่อตอนนี้จัสคาเดมี่ได้พื้นที่ที่แทบจะดีที่สุดในทีมในเกมในตอนนี้ในแผนที่นี้ ในขณะที่ทีมที่เหลือต้องแย่งพื้นที่ด้านล่างกัน
ครับผม
ไหลไป
ใช่
ยังไงดีคนเรา
ใช่
เจ้าอามบอกเคลียร์แล้วไฟมีจำนวนคนเยอะกว่า
โอ้แล้วจัดคือมีโอกาส 20 elim ทุกคนเกมเนี้ยแล้วน็อกดาวน์แล้วก็เก็บงานมาก่อนนะเป็นทางด้านของเอวิด้าที่จบไปเลยทุกคนครับเหลือ 3 ทีมครับผมนะ11 ผู้รอดชีวิตครับแล้วจัสคาเดมี่ไปรอในวงเลยครับ
ในขณะที่จัสคาเดมี่ตอนนี้18 elim ไปแล้ว
โอ้18 elim มีโอกาส 20 สูงมากครับ และประเด็นคือมีโอกาสมากกว่านั้นด้วยทุกคนครับแล้วนิวกามิน็อกดาวน์ยูตะไปก่อนปาระเบิดไปก่อนแล้วผมแล้วเขาโดนวงนู่นครับ มุมนี้ยิงอย่างฟรี มีคนล้วงมาฝั่งนี้โดนสวนคืนครับผมแล้ว warp มาแล้วครับผมเอาครับผม fight นี้จัดประเด็นคือไม่ได้อยู่ด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ ยืนห่างอย่างนี้ครับผมนะโฟอาร์มบอกถ้าเกิดว่างัดได้เนี่ยจะได้ position ด้วยครับผมตรงนี้โฟอาร์มอยู่ในไอวอลอยู่ครับแล้ววงกำลังกินครับกลายเป็นว่าเจ้าอาร์มหวานเจี๊ยบครับคุณผู้ชมครับ position อย่างนี้ลาวาพยายามเล่นอยู่ครับซิริอัสเสียน็อกดาวน์ไปแล้วโฟอาร์มน็อกคืนเหมือนกันครับมีฮอกคนสุดท้ายมีฮอกยังไงเล่นอยู่สุดท้ายโดนปิดจบอันดับที่ 3 ครับผม3-4ด้วยครับจัสคาเดมี่ยังคงได้เปรียบอยู่ทุกคนครับแล้วไหลมาฝั่งนี้น่าจะ 20 elim แล้วทุกคนนะสำหรับจัสคาเดมี่ครับไหลมาลาวาเล่นอยู่ครับลาวาโดนลุม2แล้วดอมมี่น็อกดาวน์ลาวาไปก่อนครับผมนะฝั่งนี้พยายามกดคืนนะสำหรับเลเจนด์ดอมมี่ครับ low จัดจัดครับผมนะ 22 elim สำหรับจัสคาเดมี่ครับมีโอกาสเก็บ 23 elim เอาครับผมนะมีโอกาส 25 ครับเกมนี้ ยังไงไหลเข้ามาเลเจนด์เลเจนด์เสียแล้วจบไปเลยครับ 25 elim ครับจัสคาเดมี่ครับ
ย่า
โอ้โหตอนแรกเหมือนจะเสียเปรียบสุดท้ายกลับมาชนะเหมือนเดิมครับ
ครึ่งแผนที่ 25 อีลิมบวกกับ
ที่จริงจังหวะตัดสินใจโฟอาร์มสวยแล้วทุกคน นะครับแล้วก็จังหวะเป็นมือที่ 3 ของเจ้าอาร์มเนี่ยก็สวยเหมือนกัน
เหวเมื่อกี้ได้ข้าง
แต่ต้องยอมรับว่าแก fight เหนียวจริงครับสำหรับจัสคาเดมี่ครับโดดนี้เดี๋ยวไปรอดูตารางคะแนนกันนะครับ ตารางคะแนนปัจจุบันนะครับผมนะตอนนี้ครับ87คะแนนครับผมนะสลับแสบครับแล้วก็ Attack All Round ครับ86คะแนนเอ้ย Attack All Round น่าจะ elim เยอะแหละเมื่อกี้แล้วก็เก็บแสบได้ด้วยนะครับอันดับ3เนี่ยเป็น e v i d a 74ครับผมนะก็มาดูกันครับว่าทีมไหนจะถึง100นะครับระหว่างแสบหรือว่า Attack All Round ครับหรือว่าได้ทั้งคู่ นะครับที่เหลือก็ตามนี้เลยทุกคนครับวันนี้คริสตัลเลเจนด์น่าจะตกรอบแล้วกับ Zero Comeback เนี่ยทุกคนนะ